สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการไม่รู้จักโตเหมือนเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็มีพี่ๆท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพี่ซุนวูนะน่าจะพี่ซุนวูนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ก็ทักมาบอกว่าเฮ้ยผมผมดูช่องคุณแล้วแบบผมเริ่มเก็บ Crushgear ผมเริ่มชอบ Crushgear แต่ทีนี้ผมเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับ เลยไม่รู้ว่าจะถอด Crushgear ออกมายังไง แยกส่วนยังไงนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ตัวที่ผมจะมาแกะก็คือ เจ้าตัวนี้นั่นเองซึ่งเป็นที่ผม custom นะครับ ข้างหน้าจะเป็นอาวุธของ Phantom body จะเป็นไกคิล้อนะครับจะเป็นของ w o g r a n i t และอาวุธหลังเป็นของ Garuda Phoenix นะครับ สิ่งที่ต้องใช้นะครับ ผมมีคีมเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นใครที่เป็นงานของ Bandai นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวถอดแบบนี้นะครับ นี่ตัวถอดเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกการถอด Crushgear นะครับ ถ้าเป็นเต็มคันมีอาวุธหน้า มีอาวุธหลัง มีล้อนะครับ แล้วก็ตัวแชสซีกับ ตัว battery box นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ body ทีนี้วิธีการแรกนะครับ ต้องถอด body ก่อนเลย ผมจะถอด body ก่อน การถอด body นะครับ พยายามจับในส่วนหลัง เพราะตรงเนี้ย ข้างหน้ามันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างหน้า ตัวล็อกอยู่ข้างหน้า หลายคนถอดไม่เป็น งัดตั้งแต่ข้างหน้าเลย ถ้างัดตั้งแต่ตรงนี้รับรอง รับรองเลยนะครับว่า หักแน่นอนนะครับ ดังนั้นเราต้องถอดจากด้านหลัง ถอดจากด้านหลังตรงนี้นะครับ จับด้านหลัง แล้วอีกมือนึงนะครับ จับที่ battery box ตรงนี้ battery box นะครับ จับที่ battery box อันนี้จับที่ body นะครับ แล้ว ดันออกนี่ งัดขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่หัก เห็นไหม ตรงนี้ที่เป็นตัวล็อกก็จะไม่หักนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ต้องทำการถอดชิ้นส่วนอื่นๆใช่ไหมครับ แต่สำหรับผม ผมจะถอดฝาถ่านก่อน เพราะถ้าไม่ถอดฝาถ่าน เรากดอันนู้น ถอดอันนี้ทำอันนั้น ฝาถ่านจะหักได้ ดังนั้นถอดฝาถ่านออกก่อน นี่นะครับ ต่อมานะครับ เราจะถอด เราจะถอด ในส่วนของอาวุธหลังกับอาวุธหน้า อาวุธหลังและอาวุธหน้านะครับ อยากแนะนำให้ถอดก่อนเลย เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไปมัวถอดล้อนะครับ ตรงเนี้ย สองส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เกะกะ มันจะเป็นส่วนที่เกะกะ แล้วพอเราเกะกะแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ ต่อมาอาวุธหลังเวลาถอดนะครับ เวลาที่จะถอด Crushgear แนะนำเลยว่าให้นอนหงายแบบนี้ หลังจากที่เราเอาฝาถ่านออก นอนหงายเลยครับ นอนหงายได้ มีอยู่สองอัน คีม หรือตัวถอดนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของอาวุธหลัง มันจะมีแง่งโค้งๆ จากประสบการณ์ที่ผมเคยถอดบ่อยๆ มันจะมีแง่งโค้งๆ เห็นไหม มันจะเป็นรูโค้งๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นรูโค้งๆ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าที่งัดของบันไดเนี่ย มันจะมีโค้งๆ มาให้เหมือนกัน เห็นไหม เป็นตะขอ เป็นตะขอสองอัน ซึ่งมันจะสามารถใช้อันนี้นะครับ สอดเข้าไปได้ตรงนี้พอดี เห็นไหม สอดเข้าไปได้พอดีเลย ตรงร่องนะครับ ตรงร่อง นี่ พอสอดเข้าไปปั๊บ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ออกแล้วนะครับ ยัดเข้าไปนี่ตรงตรงท้ายทอยนี่ตรงนี้ ตรงระหว่างเชื่อมต่อนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วดันลงไป นี่อาวุธก็จะเด้งออกแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็แค่ใช้มือดึง นะครับและอย่าไปดึงเวอร์นะครับเราต้องรู้ด้วยว่าอาวุธหลังของเราเป็นชนิดไหนเป็นชนิดฟันเฟืองหรือเป็นชนิดตัวหมุดถ้าเป็นตัวหมุดนะครับเราต้องเลื่อนนี่ค่อยๆเลื่อน ให้ ตัวหมุดมันพอดีแล้วจึงดึงออกมา ถ้าดึงออกมาไม่ระวังถ้าเป็นหมุดตรงนี้จะหักได้นี่ ตัวที่เกี่ยวหมุดของอาวุธเราจะหักได้ต่อมาคืออาวุธหน้าครับ นี่อาวุธหน้าอาวุธหน้าเวลาถอดนะครับเวลาถอดให้ใช้มือนะครับบีบสองฝั่งนี้แล้วดึงออกโอเคไหม นี่เวลาจับหลายคนก็อาจจะจับตรงนี้ก็ได้นะครับจับตรงกลางแล้วก็ดึงออกก็ได้แต่ผมเลือกที่จะจับข้างๆเนาะเสียหายน้อยกว่าแล้วดึงออกนะครับอ่ะเนี่ยนี่เรียกว่าฟันเฟืองนะครับนี่คือ ตัวขับเคลื่อนอาวุธแบบฟันเฟืองอันนี้คือแบบหมุดอันนี้คือแบบหมุดนะทำไมเราถึงต้องถอดอาวุธก่อนทำไมเราไม่แบบถอดตัวเชสซีก่อนนะครับเนื่องจากอาวุธเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหมุดตรงนี้สีดำๆเนี่ยครับเกิดจากการที่ใช้เชสซีสองชิ้นประกบติดกันเห็นไหมมันจะมีรอยต่อนะครับและสมมติเมื่อกี้เป็นอาวุธหน้าใช่ไหมมันก็จะมีรูกลมๆเนี่ย เพื่อใส่เข้าไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ถอดอาวุธก่อนแล้วดันไปแงะแชสซีเลยเนี่ยรับรองอาวุธหักอาวุธตรงรูตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย หักแน่นอนนะครับเพราะมันเกิดจากการที่แชสซีสองส่วนนี้ประกบกันอยู่ดังนั้นจึงต้องถอดอาวุธก่อนแน่นอนด้านหลังก็เหมือนกันด้านหลังรูด้านหลังจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับรูด้านหลังจะเป็นสี่เหลี่ยมดังนั้นเรารู้ว่าอันไหนเป็นอาวุธหลังแน่นอนรูก็จะต้องเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เราก็จะมาจัดการในส่วนของล้ออ่าเอาตัว ตัวตัวดึงตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีร่อง ร่องตรงนี้คือเอาไว้ใส่ตรงร่องแกนนะครับอ่ะด้านนี้นะเมื่อกี้ถอดอาวุธเราใช้ด้านนี้สองด้านนี้แต่คราวนี้ถอดล้อเราจะใช้ด้านนี้เราจะใช้ด้านนี้วิธีการนะครับจับนอนแอ้งแม้งอย่างนี้แล้วสอดนะครับหัวด้านนี้ลงไปที่ล้อ สอดลงไปที่ล้อ แล้วทำการงัดเลยครับ งัด เด้งออกง่ายๆ work work อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับสอดเข้าไป เห็นไหมไหลออกเลย งัดเรียบร้อยนะครับฝั่งเนี้ย ถ้ามันจะงัดอ่ะมันจะออกมาทั้งแกนมันจะออกมาทั้งแกนดังนั้นเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ตรงส่วนนี้ของล้อนะครับเนี่ยส่วนรูที่ยัดแกนเนี่ยเพื่อไม่ให้มันมีปัญหาเพื่อไม่มีไม่ให้มันมีปัญหาวิธีการของผมนะครับวิธีการของผมนะคือผมจะทำการผมจะทำการ เอาคีมนะครับนี่ฝั่งนี้แล้วก็ เหมือนเดิมใช้อันเดิม เขี่ยออก เห็นไหม ง่ายนะครับใช้คีมหนีบแกนฝั่งนี้ และ สอดเข้าไปและเขี่ยออกแค่นี้เองครับ เรียบร้อยแล้ว ล้อสี่ล้อออกมาแบบปลอดภัยนะครับ เพราะอะไรถ้าเกิดสมมุติเราใช้มือดึงนะครับ มือเราอาจจะไม่ตรงมันอาจจะเอียงแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะหักได้ทำไมทำไมผมถึงไม่แนะนำว่าให้ดึงอันนี้ออกมาเลยโอ้ดึงออกมาเป็นเส้นเลยแล้วค่อยเอาล้อออก เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราดึงนะครับ ไอ้ตัวฟันเฟืองที่อยู่ข้างในอ่ะมันอาจจะเคลื่อนหรืออาจจะแตกได้ ดังนั้นถอดล้อก็คือถอดแค่ล้อ การแกะแชสซีนะครับ แน่นอนคุณจะหันทางไหนก็ได้ ประเด็นคือแง่งตรงนี้ สองข้างสองข้างสองข้างนี้นะครับ มันจะมีที่เกี่ยวอยู่ และอีที่เกี่ยวเนี่ยเป็นวรรคเป็นเวรขออนุญาตให้ดูใกล้ๆ เป็นวรรคเป็นเวรตรงที่มันจะหักง่ายมาก ตรงเนี้ย นี่นี่นี่ที่มันเกาะ แชสซีตัวสองชิ้นเนี่ยให้อยู่ด้วยกัน วิธีการของผมนะครับ คืองัดงัดงัดตรงนี้เลยนะ งัดทีละฝั่งครับ งัดทีละฝั่ง อ่า แล้วก็งัดอีกฝั่งหนึ่ง มันมีสองฝั่ง มันก็จะแกลก แล้วก็สามารถเปิดขึ้นมาได้ พอแกะแบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตัวนี้คือตัวมอเตอร์ที่อยู่ภายในนะครับ ก็แค่ดึงออก แล้วจากนั้นเราก็สามารถหยิบนะครับ ในส่วนของแกนออกมาได้แบบนี้ ในส่วนของแชสซีแล้วก็ตัวแบตเตอรี่บล็อก แต่ถ้าจะถอดจริงๆก็แค่ไขหมุดตัวนี้ออก ไขหมุดตัวนี้ออก ไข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 น็อตออกมาจบ สามารถดึงได้ แกะตรงนี้ออก ดึงสะพานไฟแค่นั้นเองนะครับ และนี่นะครับก็เป็นวิธีการแกะ Crushgear นะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะแกะนะครับ ใครที่จะแกะ Crushgear ก็ระวังหน่อยนะครับเอ่อเพราะว่า Crushgear เนี่ยเป็นของเล่นที่อายุนานมากใช่ไหม ดังนั้นนะครับใครที่จะแกะมันนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดพอบางทีพลาสติกอาจจะมีระยะเวลาที่ค่อนข้างเก่าใช่ไหมครับ มันก็อาจจะสามารถหักบ้างเปราะบ้างนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานแล้วก็ตามในสัดส่วนของเวลาที่มันรอดมาถึงมือเราใช่ไหมครับ วันนี้นะครับสำหรับใครนะฮะที่ยังสนใจ Crushgear นะครับ สามารถติดต่อผมมาได้ที่ Facebook ที่ขึ้นด้านล่าง นี้นะครับ อาจจะยังมีให้จับจองกันอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับ ว่าจะหามาจากที่ไหน ดังนั้นใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ตาม Facebook ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไม่รู้จักโตขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปถัดไปวันนี้บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณคอนเทนต์ดีๆนะครับ